ครับ สวัสดีซี่แฟนช่องมหาเฮงพาม่วนพี่น้องเนาะเอาวันนี้มาติดตามรับชมรับฟังเนาะมาแล้วพี่น้องชุดเต็มปู่ 578ครับผมเนาะปู่ว่าให้มาเอาด่วนเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวไหนรอติดตามรับชมรับฟังตัวเลขไปพร้อมกันครับ
เลขบนหางเดียว มันจะคือบ่ท่านล่ะ
ผู้ใหญ่ใจดี
แต่ว่าเลขของให้ไปนั้น มันมาตรงกันกับเลขวิ่งเขา
ครับ โอ้เลขผู้ใหญ่ใจดี
เลขวิ่งเขามาอีหยังหมดล่ะ
มาแล้ว คนละชุดกันเป็นบ่ปู
เลขวิ่งสงขามันมาศูนย์เด้
เลขวิ่งสงขา
มาศูนย์ตัวเดียวมหันเลขวิ่งก็มาศูนย์ขึ้นมาหกนี่แหละออก06มาเนี่ยมาศูนย์ของข่อยมันมี2
โอ้
3 4 4ที่ไปที่ศูนย์นั่นน่ะ
ของปูกับ
ข่อยคิดว่าเลขกันจังไดก็จะเป็น0220แต่ว่าเลขผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มานั่นผู้ใหญ่ใจดี
ครับผม เอาเลขวิ่งเงินแสนนะพี่น้องเด้อผู้ใหญ่ใจดีเนาะเลขผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะ
ให้มาวิ่งบน0 กับ 7 มานี่ประกบคู่มา4
บน 0 กับ7
4 7ตัวเดียวหางเดียวล่างมานี่ล่าง6กับ5มา10ล่าง
มา10ล่าง6กับ5
6กับ5มา10ล่างบานี้มันมีอยู่6 2
ครับ
5 2มีเท่านี้มีสองหางเท่านี้ไม่มากก็เขาว่าเลขขึ้นมักอยู่เลข6 2 5 2 แต่ว่าเลขมันก็ฝันว่าผูกคุ้ยเนาะผูกคุ้ยเส้นหลักคุ้ยมันคุ้ยเถิกใจสองตัวเป็นพระนี่เราไปผูกคุ้ยเส้นหลัก
ครับ เอามือเขาทั้งสามแล้วตัวปู
ที่ให้ไปก้อนน่ะมันมีอยู่47เป็นบ่
ครับ
กับ44 นั่นนี่ล่ะ
แมน โอ้เปิดไหนมาซับนี่เลย
เพราะว่าเลขพระเป็นพระนี่พระเป็นผู้คุ้ยเส้นหลักพระนี่ก็เป็น7อยู่แล้วคุ้ยสองตัวบัด
ครับผม
ตาให้มา4 4 7หางเดียว
โอ
ล่าง6
้
5มาหลัก10ล่าง2อยู่หลักหน่วยล่างมันบอกมาเลยมันก็บ่ได้หลายหางได้หรอ
อันนี้หลักสิบ
หลักสิบ
สองหลักหน่วย
หลักหน่วยตัวเดียวสอง
มันก็จับคู่ได้แค่นี้
จับคู่ได้ซ้ำนี่
โอ้ พี่น้อง
เลขเมื่อวานนี่โทรไปหาเพิ่นเพิ่นบ่ว่างเพิ่นประชุม
ครับผม
เพิ่นประชุมอยู่เพิ่นบ่รับสาย
น่ะ
บัดนี้เลิกจากการประชุมแล้วเพิ่นก็เลยทักมาหา ว่าเลขนั้นเทิงย่านมันเบิ้ลกับฟังนั่นเลขเพิ่นก็ว่าย่านเลขเบิ้ล แต่ เลข อันนี้ของข่อยมันจะมีอยู่02
ครับผม
02แล้วก็
23
32นี่ซั่น เลขเบิ้ลมันสิเบิ้ลถ้ามันเบิ้ลมันสิเบิ้ล33
ครับ 44
44 22มันมีเท่านี้ได้เลขข่อย มันมีเท่านี้
ครับผม เอาพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจดีให้มาแล้ว เด้อพี่น้อง
มันนี่เลขมันมาจากสงขลาเนี่ยเพิ่นเด่นมา0กับ7อยู่
0 อ่า
แต่ว่าเพิ่นว่า0นี่ก็50 50คือกันแต่ว่าเลขมันเด่น7เพิ่นว่า
งวดนี้เด่น
ฟังเบิ่งฟังเบิ่งมันสิมาบ่แต่ว่าเลขของเขาของสงขลานั่นเขามา2ตัวเดียว2บนมังหัน0บน
7 ก็เข้า06
มันมา0เลขสงขลานั่น
ครับผม
ตัวเดียว0วงวัดก้อนน่ะนะ
ครับผม
มันก็ออก06บานนี้มา2ตัวเดียวมันก็เข้า2ตัวเดียวอะอาจเขาบ่บอกว่าไปบนไปล่างเด้ ให้ว่าวิ่ง2ตัวเดียว มันก็ติดแล้วเด้นี่ของตา
ครับผม
มัน2 2 2ติด2คัน2มันก็มีเท่านี้ติด2
ครับผม โอ้งบน้อยห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อ
เลข3ตัวมันก็6 3 2 3 3 2 7 3 2 6 0 2นี่ติด2มันมีเท่านี้เด้
ชุดสามตัว
มันมีติด2เลยติดที่เฮ็ดไว้ก่อนมันมีเท่านี้ของเขามันมา2บาทนี่ ของเขาก็บ่เคยพลาดด้วยกันนะมันมาขันมันมา2มันก็มีเท่านี้คันเลขตาคันลีจากตัวนี้เข้าตัวนี้คันลีจากตัวนี้มาเข้าตัวนี้ แต่ว่า62กับ52นี่เพิ่นว่ามันมีเท่านี้เลขตาราง2หลักหน่วย5กับ6น่ะมันเป็นหลักสิบ
เอาพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเรียกผู้ใหญ่ใจดีก็มาแล้วเนาะเด่น7เด่น0เนาะก็จับคู่ให้
นี่เลข3ตัวมีเท่านี้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อเนาะ เอาแคปหน้าจอเอาอันนี้เป็นสูตรของปู่เนาะที่ปู่ให้ไว้ก้อนหน้านี้ เนาะแล้วก็ชุด3ตัว เนาะพี่น้อง
คันศูนย์ตามมาเนี่ย
เอา
มันก็ติดตัวนี้
02มาปู่
ติดของ สงขลาเลย
เอา
สองตัวเดียว
<laughs> 0กับ2ใส่กันเลย
เพราะว่าเลขนั่นก็เฮ็ดไว้หลายมือแล้วนี่
ครับ
เฮ็ดไว้ก่อนเลขสงขลาอีกเพราะมันมาสงขลามาสองตาก็มา0กับ7มานี่7นี่อาจจะไปหลักร้อยก็ได้นะ ว่า602นี่ก็02เพิ่นให้มาที่ เลขเบิดมันกับมีเบิด44กับ3322เท่านั้น
ครับผม พี่น้องเนาะ งบน้อยห้ามพลาดได้พี่น้องเด้อมัก
พิจารณาเอา
เรียกผู้ใหญ่ใจดีก็
มันเป็นแนวทางให้
ครับผม มากระจัดคัดกระพัน เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล เนาะสำหรับเลขผู้ใหญ่ใจดี เนาะวิ่งศูนย์ผู้ใดมักศูนย์ก็รูดศูนย์ได้ผู้ใดมักเจ็ดก็ได้ เนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้มา4 4 7อันใดปู
มันเป็นจังซี่ป่ะ มันเป็นจังซี่907ได้6ได้7
โอ้สูตร
เลขสงขลามาอย่างงวดก่อน0ตัวเดียว
โอ้ก็ใส่06อีกติปู โอ้
ออก906เห็นไหม
ครับ เอาวันนี้แหละบัดนี้ปู
3กับ4สงขลามา
สอง
ไม่รอดหรอก
<laughs> ว่ารอดเต้ โอ้อ้าวพี่น้องเอ้ยเน้นให้เลยบาทนี่ โอ้เด้อ
สามตัวที่เข้าแล้วนี่
โอ้สามตัวนี่เต้ โอ้พี่น้อง
ขีดเส้นให้ว่างรถอ่ะ
ปูเน้นสามตัวเลยให้แตกสามตัวงวดนี้ โอ้ ได้3กับ4เนาะสงขาเพิ่นมา เลขวิ่งมา2จับใส่สูตรปูพอดีได้3 2ได้พี่น้องได้ขีดเส้นใต้ไว้แล้วนอนเน้นๆให้แล้ว
งวดนั้น มันออก07 07ดิ ก่อน07น่ะ ก่อน07มันเป็นจังซี่เด้873เนาะ73ได้0กับ1งวดละ
ครับผม
เลขมาจากสงขลา
โอ้
วิ่งบนตัวเดียว7
ออก07ออก07
ไม่ได้หลายหางหรอกเน้นๆอะไรก็คือนี่แหละ
<laughs> โอ้เอาพี่น้องเนาะปูเว้าที่ไปที่มาเด้อพี่น้องเด้อ
เกิดว่าของตาพ่อมาได้บาดเอง
อ่า
มันที่เขาเลขนี่ละ
เลขสงขลาติปู
เกิดว่าของตาพ่อมาได้บาดเดี๋ยว
โอ้ เอาแคปหน้าจอ ไว้
42กับยูเลี้ยงเบอร์ ข้างทุกท้ายวันที่5 2กับ4ไปตัวหนึ่ง งวดก้อน6กับ7กับไปตัวหนึ่ง
ครับ พี่น้อง
ใส่ตัวนี้ละนี่
ฮะ
3ตัวดิ
สามตัวเลยเนาะปูเนาะ
นะ มาใน2ตัวดิ้นให้ตัวนี้ละ
ครับ
กลับเอาเด้อกลับเอา
โอ้
เกิดว่ามันออกกลับได้ป่ะนี่
พี่น้องก็สามตัวปูเน้นให้แล้วเนาะ แล้วก็สองตัวครับผมเนาะเมื่อเนี่ยงวดนี้อาจแตกสามตัว เนาะสำหรับปู่ 578ว่าหัน06ตรงๆเนาะพี่น้องเด้อ
ตัวหนึ่งมันที่มีอยู่มันมีอยู่ตัวหนึ่ง
หืม
3 2 3นี่ <laughs> ญาติพี่เล็กงามก็พวกนั้น
<laughs> โอ้ เอา3 3 2 3มัน
นี่แหละ
ก็อยู่ในนี้
มา6กับ7มานี่ <laughs> เลขสงขามา0มันกันออก 06บาทนี้สงขามา2สูตรนี่ได้3กับ4
ครับ ครับ
ตัวเดียวเนี่ย <laughs>
<laughs> โอ้เอาพี่น้อง
ได้ผู้เดียวเกิดว่าเลขตาพ่อมาได้บัดเนี่ย
ตูดใส่เลยตูดใส่เลย
เกิดว่าเลขตาเขาล่างได้บนบ่เขาได้บัดเนี่ยเกิดว่าเขาล่างได้บัดเนี่ย
ครับผม
นั่นแหละ
พี่น้องตูดใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ2 3ครับผม
มีเท่านี้ละเลขล่าง
เอา ฝากไว้ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมเนาะเอาขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผ
ใส่ตัวนี้ละอัดตัวนี้ละ
ม
บนอย่างเดียวว่า
บนอย่างเดียวครับผมสวัสดีครับ